สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
วัดใจสมเกียรติอย่างนั้นนะ
คุยกันต่อในช่วงที่สองของสภาท่าพระอาทิตย์นะคะ
อย่างนั้น
เราสนทนากับอาจารย์ปานเทพโพพงพันธ์ คุณชัชวาลชาติสุทธิชัยและอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณโสพลองค์การเพิ่งเดินทางกลับจากอเมริกา <laughs> พี่โสพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเออ
สวัสดีครับ
ไปอเมริกามาหรือเปล่า
ไปเหมือนกัน
เออ
ต้องถามคนอเมริกัน
<laughs>
<laughs> กำลังพูดถึงกันทิ้งท้ายเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ปานเทพ
ว่าทำไมคนไทย
ระหว่างเดินทางเจอกันเจอหลาย
อ่า
อืมเจอหลายเรื่อง
เรื่องแล้วก็มามาต่อกันที่เรื่องของพลังงานราคา
คือ
ใช่
น้ำมัน
ผมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมมาคำนวณเนี่ยนะเดี๋ยวผมบอกให้เห็นจะเห็นเลยว่าทำไม คนเสิร์ฟเขาถึงตั้งตัวได้ผ่อนรถ
คนถึงตั้งตัวได้
บี เอ็ม ได้ใช้ชีวิตอยู่ได้
ไม่นับผู้ประกอบการนะที่เขายิ่งกว่านี้
เอาเรื่องเดียวเลย
อืม
คุณลองคิดดูว่าเอาผมเอาลูกผมเป็นตัวหลัก หารกันแล้วจะได้เงินแปดสิบเหรียญต่อวัน
อืม
ทุกคืนเนี่ยก็จะได้แปดสิบเหรียญ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย กว่าเหรียญเนี่ยถ้าคูณด้วยสามสิบสามเมื่อวานเรทมันเกือบสามสิบสาม มันก็ได้ตั้ง เจ็ดพันเก้าร้อย กว่า เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้า เก้าพันสองร้อย
ต่อ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
คุณลองคิดดีต่อเดือนนะค่าผ่อนไอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู หมื่นหมื่นกว่าบาทก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทห้าร้อยเหรียญต่อต่อเดือน
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้
เห็นไหมเขายังเหลือเงินอีกมหาศาลเลย
อืมแล้วนั่ง บี เอ็ม ได้
นั้นขับ บี เอ็ม กันทั้งนั้นด้วยนะเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยเขาถือว่าเด็กวัยรุ่นที่ in trend นะขับรถต้อง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะเบนซ์นี่ยังสู้ไม่ได้เลย Volvo กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถือเป็นรถ the best นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าแค่เป็นเด็กเสิร์ฟยังไม่รวมแม่ครัวนะ
อืม อืมต่างหากนะนี่โอ้โห
แม่ครัวเนี่ย ไปอยู่สิบปีมีเงินสิบล้าน
อืม
กลับมาตั้งตัว
อืม
ใช้ชีวิตสบายเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยของแม่ครัวเนี่ยได้เปรียบรวมทั้งคนเสิร์ฟได้เปรียบตรงไหนไหมเพราะไม่ต้องเสียค่าข้าว
อืม อืม
เขาก็กินอยู่ในร้านนั่นแหละ นอนอยู่ในร้านที่ซ้ำบางคนเพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยคนที่ไปต่อสู้ที่อเมริกาเนี่ยเขาจึง จึงจึงอย่างที่คุณปานเทพตั้งคำถามว่าทำไมเอ๊ะ ค่ารายได้เขาสูงแต่ค่าใช้จ่ายเขาต่ำในขณะที่เมืองไทยเนี่ยเอาอย่างที่คุณปานเทพบอกแค่น้ำมันอย่างเดียวทำไมองค์กรอย่างปตท.
อืม ราย รายได้ต่ำแต่รายจ่ายสูง
รายจ่ายสูงมาก
แล้วก็ไปเซิร์ฟคือไปบริการเพิ่มความมั่งคั่งให้กับคนที่เป็นคนไม่กี่คนในสังคม
ถูก ไม่กี่คนเอง บลูมเบิร์กเนี่ยสำนักข่าวบลูมเบิร์กของยุโรปเนี่ยที่มีชื่อเสียงด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาถึงทำ วิจัยออกมาเลยว่าประเทศกี่ประเทศในโลกที่มีค่า รายได้เท่านี้แล้วก็ต้องใช้ค่าน้ำมันแพงเนี่ยนะไทยอยู่ติดอันดับห้า
ค่ะ
ของโลกนะ คิดดูเถอะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ต้องไม่ลืมว่าคนอเมริกันที่มีความยากจนต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนนี่มากกว่า สามสิบ ล้านคนนะ
อืมอืมอืม
ครึ่งหนึ่งของประชากรไทยที่ยากจน เรียกว่าจนแบบติดดินนะ
อืมอืม
แล้วก็มีพวก homeless พวก wino พวกที่ไร้ที่อยู่อาศัยแล้วไม่แล้วไม่มีทางที่ต่อสู้กับชีวิตในสังคมของอเมริกันได้เป็นล้านล้านคน
มีอีกมีอีก อืม
เยอะ
อย่างบ้านเรานี่ คนจรหมอนหมิ่นเนี่ยนะแทบจะไม่มีนะที่จะไปอยู่ตาม สถานีรถไฟหรือที่ไหนก็แล้วแต่คนจรจัด
ค่ะ อืม
ที่อาจจะเราเห็นกระเซาะกระเซิงนั้นอาจจะเป็นสติไม่ค่อยดีแต่ว่าคนที่คนจรหมอนหมิ่นที่ไร้ไม่มีทำมาหากินเลยนะ
มีมี
มีบ้างแต่ว่ามันมีน้อยเมื่อเทียบกับสัดส่วนอย่างสังคมอเมริกันอย่างอเมริกันดูซิว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยนะ
มีตายมีครับ
ต้องไปอยู่ใต้ใต้ดินเราถังน้ำมันสองร้อยลิตรไปอยู่แล้วก็กระดาษใส่กระดาษใส่แล้วนอนใช้กระดาษแข็ง
อ่า
cardboard เนี่ยนะมันหนุนแล้วผ้าห่มตามที่ตามสภาพแล้วกรอกไวน์เพื่อดับความหนาวเป็นชีวิตที่ไม่มีทางได้โงหัวขึ้นมาสู้สังคมถึงแม้สังคมที่บอกเป็น American Dream นะทุกคนเข้าไปได้อยู่ได้ก็จริงอยู่แต่สังคมอเมริกันมันมีโอกาสที่ ให้ทุกคนได้ถ้าทำอะไรสักอย่างดังอย่างเดียวเนี่ยนะ เงินทองจะไหลมาเทมาถ้าดังให้ถูกจังหวะ
อืม อืมอืม
นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ชีวิตที่ว่าง่ายทุกคนประสบความสำเร็จมากนะได้เต็มที่แต่สังคมเขามีว่าอย่างเช่นค่าแรงขั้นต่ำเขาต่อวันของของเราเนี่ยนะของเราสามร้อยบาทนี่ซื้อซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่งซื้อบุหรี่ซองหนึ่งซื้อเหล้าขาวขวดหนึ่งซื้อนั่นซื้อนี่หมดแล้ว ซื้อขันน้ำพลาสติกใบหนึ่งแต่ของเขาเนี่ยเกงหลายๆวันซื้อกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตนั่นนี่โน่นสารพัดอย่าง
ใช่
หอบกลับเต็มบ้านได้เลยหนึ่งวันของเขากับหนึ่งวันของเรานี่คนละอย่างกันเยอะ
ของมันถูก
ค่ะ
ที่
และอาหารเขาก็ถูกกับเราด้วย
ฮะเออถูกกว่า
อาหารก็ถูกกับเรานะไปซูเปอร์มาร์เก็ตพวกปลาอย่างดีเนื้อชั้นดี
ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่าจริง
ปลาทั้งหมูทั้งอะไรอาหารถูกกับเราใช่ถูกกับเราเยอะ
ถ้าวัดขนาดนะ อืม
ปลาของเขานี่แล้วของดีแล้วก็มันปลอดสารพิษผักก็ถูกกว่าบ้านเรานี่ ราคาแพงบ้านของเราก็แพงกว่าคนอเมริกัน
ๆโอ้โหแพงกว่าเยอะเลย
ใช่บ้านก็แพงกว่า
แพงกว่าด้วย
แพงกว่าเยอะเลย
บ้านก็แพงกว่า
หลังหนึ่งยี่สิบล้านในบ้านเราเนี่ยของอเมริกานี่เราซื้อได้แค่ไม่กี่ตังค์เอง
อืม
ผมผมมีเพื่อนทำบ้านจัดสรรอยู่ที่อเมริกาที่ Orange County คุณไปซื้อบ้านสี่ห้าหกล้านบาทมีสระว่ายน้ำอย่างดีอย่างยังสวยเลย
ใช่
อืม
ใช่
อยู่ hill เลย
อย่างห้าแสนเหรียญเนี่ยนะ
เออ
ห้าแสนเหรียญนี่ก็ประมาณสิบห้าล้านบาทใช่ไหมล่ะสิบห้าล้านบาทของเรายังไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงสี่ร้อยวาเลย
อ่า บ้านตุงอะหกแสนเหรียญน่ะ
อืม
เออไม่กี่ตังค์เอง
เออหกแสนเหรียญอ่ะห้าทั้งข้างบนสี่ห้องข้างล่างอีกไม่รู้กี่ห้อง
ไปดูสิ บ้านเราเริ่มต้นจากสิบเจ็ดล้านบาท
อืม
ร้อยตารางวาเอง
เล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียว
ของตุงเกือบไร่อ่ะ
ค่ะ นี่นี่คือสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเพื่อให้ให้ได้มองเห็นภาพกันว่ามันเกิดความต่างกันมาก
เพราะความสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ย รัฐบาลเนี่ยนะนักการเมืองถ้าเป็นนักการเมืองที่ดีคุณไม่ต้องอะไรมากค่าน้ำมันและค่าของถ้าลดลงค่าครองชีพอีกเยอะแยะ
โอ้มันจะเปลี่ยนไปเยอะ
มันจะเปลี่ยนไปเยอะการแข่งขันเราจะดีขึ้นอีกเยอะ
มันจะเปลี่ยนไปเยอะ แข่งขันกับนานาชาติได้ด้วย
เออแล้วก็ประชาชนเนี่ยนะต้นทุนในการใช้ชีวิตรวมทั้งการผลิตสินค้าการค่าฟงค่าไฟทุกอย่างมันจะลดลงแล้วมันจะดีใช่ไหม มันจะดีกับประเทศผมถึงบอกไงทำไมกปปสไม่พูดเรื่องปฏิรูปพลังงาน
อืม
เพราะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องหัวใจเลยผมถึงตั้งคำถามว่าภาคใต้นะมันมีปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
เถื่อนค้าน้ำมันเถื่อนกันเยอะ เหตุผลของมันอยู่ตรงไหนน้ำมันราคาแพงก็กำไรจะเพิ่มขึ้นจากตรงนั้นเอง
ค่ะ
ผมจึงอยากให้คุณสุเทพเทือกสุบรรณปฏิรูปห้าเรื่องแล้วเรื่องสำคัญคือเรื่องพลังงาน
ค่ะ
เพราะไม่มีเหตุผลเลยคุณสุเทพว่าทำไมอเมริกาขายน้ำมันถูกกว่าประเทศไทยทั้งที่เขาซื้อน้ำมันจากประเทศไทย
ค่ะ
นี่คือเหตุผลว่าคุณสุเทพต้องประกาศคนหกสิบกว่าล้านคนของประเทศไทย จะได้สนับสนุนคุณ
ค่ะ
นี่คือเรื่องทั้งหมด
ค่ะ ก็คือประกาศแล้วว่าถ้าเกิดชนะใช่ไหมคะสามารถจะมาปฏิรูปประเทศได้เนี่ยจะรีบจ่ายเงินให้ชาวนาใช่ไหมคะ
อืม
อืมแล้วทำไมน้ำมันไม่พูด
ประกาศอีกเรื่องหนึ่งใช่ประกาศอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำมัน ว่า
ชาวนาเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะ
จะทำให้ค่าครองชีพลดลงเยอะมาก
เออเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแต่น้ำมันนี่มันคนทั้งประเทศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไม คุณสุเทพก็จะได้คะแนนเสียงด้วยนะไม่ใช่หมายถึงการเลือกตั้งแต่ได้คะแนนสนับสนุนจากประชาชน
ในการเคลื่อนตัวครั้งนี้
คนทั้งหกสิบห้าล้านคนไม่ว่าเสื้อไหนเสื้อไหนทั้งนั้นเขาก็จะหนุนคุณแต่คุณไม่พูดอ่ะผมเนี่ยถึงตั้งคำถามตัวใหญ่ๆว่าเพราะอะไร
ขอตั้งคำถามด้วยคนค่ะ
มันมีประเด็นที่ต้องน่าพิจารณาคือว่า มีหลาย ๆ ฝ่ายที่บอกว่า เออ ถ้ามีรัฐประหารแล้วอเมริกากับ อี ยู จะต่อต้านใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการรัฐประหารเนี่ยมันเป็นทางเลือกทางหนึ่งของเมืองไทย ในเมื่อถ้าการเมืองเจอทางตัน
เออ
และเป็นการเจอการเมืองแบบสามานการเมืองสกปรกที่ไม่มีเล่นตามเกมนะ ฉะนั้นการรัฐประหารเป็นทางเลือกทางหนึ่ง ฉะนั้นอย่าไปบอกการรัฐประหารเป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป ถ้าถ้าเจอความหน้าด้านเจอความชั่วร้ายสารพัดอย่าง
ไม่ใช่
แต่ว่าถ้ารัฐประหารปุ๊บเขาบอกกลัวอเมริกันจะถอนตัวไปเชิญเชฟรอนถอนตัวไปได้
โอ้โห
อ่า
เลย
เออ
ไปเลย
ไม่เห็นง้อเลย
เออไป
ค่ะ
ถ้าเชฟรอนถอนตัวไปแล้วเนี่ยนะปตทสผเข้าไปเทคโอเวอร์ได้เลยทันที
เลย ใช
แล้วก็
่
เราก็แปลงสภาพปตทสผและแปลงปตทให้เป็นของประชาชนคนไทยทุกทั้งมวลทั้งหมดนะ และได้ง่ายสุดแล้วจากนั้นขึ้นไปเราสามารถพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของทรัพย์สินคนไทย เชฟรอนเข้ามา ห้าสิบ ปี ภายใต้การนำของ Union Oil of California ก่อนนะ ได้น้ำมันไป สาม สามร้อย ล้านบาร์เรลแล้วนะ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
มหาศาล
สามร้อย ล้านบาร์เรล
เป็นเงินเท่าไหร่ถ้า
น้ำมันจากเมืองไทย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ก็ที่เราเคยคุยกันว่าที่มามอง
สามร้อยล้านบาร์เรล ห้าสิบ ปีฉลองเมื่อไม่กี่วันนี่
ที่มามองว่าเราลูกสาวไม่สวยอ่ะเราก็เลยคิดว่าเราไม่ต้องเรียกอะไรจากเขาแพง
ไม่ใช่เลย
ปรากฏว่าเนี่ยที่เขาโกยไปเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่
ไม่เลย
มันมโหฬารจริงๆมันมโห
ที่พี่โสพลบอกมาก
ต้องบอกว่าถ้ารัฐประหารถ้าการเมืองเราจะดีขึ้นนะกำจัดพวกสารเลวให้ไปหมดไป ถ้านักลงทุนต่างชาติจะขนออกมานะ เชิญครับ you are free to go you are free to leave นะไปเมื่อไหร่เชิญได้ตามสบาย
ค่ะ
รัฐประหารประเทศไทยกี่ครั้งโกงเงินเท่าไหร่
ค่ะ
เทียบกับทักษิณเนี่ยอยู่ห้าปีโกงกี่แสนล้าน ต่างกันเยอะนะเพราะงั้นการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้นักการเมืองที่ดี การรัฐประหารที่ดีมันมีในโลกนี้ไม่ใช่ไม่มีแต่ประเทศไทยมันยังไม่มี
ค่ะ
มันไม่ใช่ไม่มีไม่ได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะ มันอยู่ตรงที่ท่านพุทธทาสพูดอ่ะ มันจะมาจากเลือกตั้งรัฐประหารหรืออะไรก็ตาม ผลประโยชน์ได้กับคนส่วนใหญ่หรือเปล่า
ค่ะ
แต่เราไม่ได้หมายความว่าหนุนรัฐประหารนะแต่มันเป็นทางเลือกเสมอทางเลือกสุดท้ายเสมอที่ทางเป็นเจอทางตันแต่ว่าใครจะทำและทำเพื่อใครอีกเรื่องหนึ่งใช่
เออ เอ
ค่ะ
อ
ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องการรัฐประหารด้วย ทั้งเรื่องการจะปฏิรูปพลังงาน ถ้าเวทีกปปสเขาได้พูดถึงเนี่ยนะคะ ขาดอยู่แค่อย่างเดียวคือเขากล้าที่จะประกาศหรือกล้าที่จะทำหรือเปล่าคะ
คือคือ มีบางคนพยายามจะช่วยอธิบายกปปสว่า ที่ยังไม่พูดเรื่องพลังงานในเวลาตอนนี้เพราะเกรงว่าจะเสียแนวร่วมสำคัญก็คือต่าง
ค่ะ
ใคร
ชาติ
โอ้
โอ้ว่า
โอ้ทางชาติจะไปสอนไม่มีแนวร่วมอยู่แล้ว
อเมริกาจะไม่สนับสนุนผมก็บอกว่าคิดอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
คือการทำสู้รบในเรื่องของการปฏิรูปประเทศเนี่ยมันต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้งก่อน
ประชาชนเราเป็นตัวตั้ง
ถ้าประชาชนทั้งประเทศลุกขึ้นมาต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับต่างชาติที่ไหนก็ทานไม่อยู่มันเกิดขึ้นมาแล้วในอเมริกาใต้ไม่ว่าจะเป็น
เออ เออเวเนซุเอลาสารพัด
เวเนซุเอลา อาร์เจนตินานะครับแล้วก็อีกหลายประเทศ
เออ กัวเตมาลาทุกแห่ง
ทุกแห่งเนี่ยเวลาชูเรื่องพลังงานเอาชาติเป็นตัวตั้งเอาประชาชนเป็นตัวตั้งเนี่ยต่างชาติต้องคล้อยตามครับนี้ที่สำคัญก็คือว่ามีคนถามว่าแล้วมันทำยังไงมันทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรัฐบาลและมีความคิดในการปฏิรูปพลังงานนะครับเวลาคิดเป็นรูปธรรมเนี่ยมันต้องตอบโจทย์หนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้าได้ว่าทำยังไง
ตอบได้ครบถ้วนแหละอ่า
นะเช่น ปัญหาทุกวันนี้เนี่ยคือเราต้องจ่ายราคาน้ำมันแพง
ใช่
เพื่อไปอ้างว่าเราไปอุ้มคนที่ใช้ก๊าซ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก๊าซเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยคืออุตสาหกรรมปิโตรเคมี
ใช่ค่ะ
ซึ่งจ่ายเข้ากองทุนพลังงานต่ำกว่าอุตสาหกรรมโดยทั่วไป
ใช่
เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะครับ ทำให้กองทุนพลังงานเนี่ยติดลบแล้วก็อ้างว่าเราต้องขึ้นนั่นขึ้นนี่เพื่อมาชดเชยกองทุนพลังงาน
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องเลยครับเพียงแค่ให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ย จ่ายกองทุนพลังงานเท่าอัตราเดียวกันกับอุตสาหกรรมทั่วไปเท่ากับอุตสาหกรรมทั่วไปแค่นี้นะครับ
ที่ประชาชนจ่าย อ่าใช่
กองทุนพลังงานโละการขาดทุนทั้งหมด
อันนี้
ทันที
ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ฉลองครบ ห้าสิบ ปีของการดำเนินธุรกิจในไทยของเชฟรอน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลิตก๊าซครบ สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลิตน้ำมันครบ สามร้อย ล้านบาร์เรล ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลิตก๊าซธรรมชาติจากพื้นที่ปลาทองในสองเป็นครั้งแรก เอราวัณปลาทองทั้งหมดที่เอามาจากยูเนียนออยล์นะนะ น้ำมัน สามร้อย ล้านบาร์เรลไม่ใช่ของน้อยๆนะ
ไม่ใช่มันมโหฬารนะ
โอ้มโหฬารมาก
มันเป็นมันคือการเปลี่ยนประเทศครั้งใหญ่นะครับ
ห้าสิบปี
ใช่
แล้วคุณเก็บค่าภาคหลวงเขานิดเดียวด้วยนะ
เขาเขา
นั่นแหละค่ะ
ยังไม่รวมค่าภาคหลวงอีก
สูบ สูบเลือดของคนไทยไปสูบทรัพยากรของไทยไปโดยที่
เออ
เรา
เราได้แค่เศษเงิน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากค่าภาคหลวง
นิดเดียว
ค่ะ
กับไม่กี่ตังค์แค่นั้นเอง
อืม
ทีนี้พอเสร็จเนี่ยนะครับพอเราจัดการกองทุนน้ำมันให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีจ่ายเพิ่ม
ค่ะ
นะครับผลก็คือว่ากองทุนพลังงานเนี่ยลดการขาดทุน ก็ไม่ต้องมีกองทุนพลังงานอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
นะครับในเรื่องของผู้ใช้น้ำมันเนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้วลดราคาน้ำมันเบนซินลงทันทีนะครับ
ได้เลย
ฮวบฮาบเลยครับ แล้วก็ราคาก๊าซไม่ต้องขึ้นแล้ว ลงได้ด้วยได้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าประชากรประเทศนี้อยู่ได้ไหมอยู่ได้ด้วยวิธีการที่เป็นรูปธรรมที่สุด เพียงแค่
เรื่องเดียว
และเรื่องเดียว
นี่แค่นี้
อาจจะมีคนบอกว่าเราจะไปแก้ปัญหาคนต่างชาติ เดี๋ยวเกิดถ้าเกิดเราตั้งราคาต่ำคนต่างชาติขายน้ำมันให้ต่างชาติหมดเราทำยังไง ผมบอกว่า นี่ที่อาร์เจนตินานี่นะครับ เวลาเขาส่งออกน้ำมันเนี่ยเขาเจอปัญหานี้เหมือนกันเนี่ยเขาขึ้นภาษีส่งออกราคาปิโตรเลียมเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ขายไม่ได้ เขาก็ต้องยอมมาขายให้กับคนในประเทศนั้น ในราคาที่เหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจที่ควรจะเป็นไป ถามว่าคนได้ไหม ได้ทั้งประเทศ
ไม่เราก็ตั้งเงื่อนไขได้ว่าคุณจะส่งออกได้ต่อเมื่อในประเทศไทยนี่เกิดความต้องการแล้ว
ใช่มันเหมือนกับข้าวเครื่องอะไรก็ก็มี
ใช่แค่นั้นเองหลักการเดียวกัน
ใช่
แบบเดียวกัน
ทำได้แต่ถามว่า
หมูหมู
มันคือการเปลี่ยนแปลงประเทศที่ต้นทุนต่ำที่สุด พอเรามีค่าใช้จ่ายพลังงานต่ำสุดนี่นะครับกำลังซื้อเราเพิ่มขึ้น ลองเดือน
ใช่
ลองคูณเดือนต่อเดือนนี่
มหาศาลเนี่ย
ใช่
หลายคนเพิ่มหลายพันนะครับ
ใช่
เออ
นะครับ แล้วก็ยังไม่นับค่าขนส่ง นะครับ การคมนาคมขนส่งต้นทุนการผลิตทั้งหมด
ค่าไฟอ่ะ
ค่าไฟ
ฟิว
โล
ทุกอย่าง
แฟกเตอร์
จิสติกเนี่ยขนส่ง
มันลงหมดนี่นะครับ เราก็จะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีขึ้น
โดยโดยเร็วเลยนะทันควันเลยเร็วมากเลย
โดยเร็ว มีต้นทุนในการใช้ชีวิตต่ำลง
ค่ะ
อ่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ถูกลงอ่ะ
เราเราจึงต้องบอกว่ากปปสถ้าพูดเรื่องนี้นะคะ จะได้ใจไม่เฉพาะแต่คนที่ต้านทักษิณแต่คนที่ชื่นชอบทักษิณ
ครับ
วันนี้นะ
ระบอบทักษิณเนี่ยจะเอาด้วยเลย
อย่าไปกลัวเชฟรอนวันนี้ตลาดเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยนะเป็นของผู้ขายนะ ในในในลาตินอเมริกันเนี่ยทำไมมันถึงสู้ต่อรองกับกับไอ้ทางทางอเมริกาได้ จากที่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันมาเป็น แปดสิบ เพราะว่าจีนและอีกหลายประเทศมันเป็นต้องการน้ำมัน เพราะงั้น ไม่ต้องไปกลัวใครเลยแต่ผมถึงตั้งคำถามว่าปปปสไม่ค่อยมีเหตุผลเลยเรื่องนี้ที่ไม่พูด นี่ผมบอกคุณสุเทพตรงๆ ใครก็ตามที่ฟังไปบอกคุณสุเทพด้วย คุณจะพูดยังไงไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลที่คุณไม่พูดปฏิรูปเรื่องนี้
ค่ะ นี่สิ่งที่เราเห็นว่า
นี่ มันคือถ้าบอกว่า
มันมีอะไรยังไม่มีการพูดถึง
ถ้าเราชนะ
ค่ะ
น้ำมันจะถูกลงอันนี้แนวร่วมเยอะ
โอ้โหมหาศาล
ใช่ไหมล่ะ
ทันทีเลย
เออ
ใช่ป่ะ ก็เหมือนนางปูที่ไปหา
ใช่
น้ำมันต้องลง
เสียงอ่ะ เราจะลดค่าครองชีพน้ำมันจะลดลงลิตรละแปดเจ็ดบาททันทีพี่น้องคนก็เลือกเพราะอันนี้ไง
เออ ผมนิดเดียวสั้นๆในลาตินอเมริกันเขาก็ใช้เรื่องน้ำมันนี่แหละสู้กับ
เป็นจุดเปลี่ยน
เรียกชาวบ้านเลือกตั้งจนเป็นจุดชนะ
มันเป็นวาระแห่งชาติเลย
และเออแล้วเขาก็เสนอว่าเขาจะต่อรองกับไอ้กันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาบอกเลยจะเอาไปใช้กับประชาชนอะไรหนึ่งด้านเกี่ยวกับการรักษานะโรงจะตั้งโรงพยาบาลเปิดโรงพยาบาลให้ประชาชนรักษาฟรี
ค่ะ
การศึกษาการอยู่อาศัย แต่งงานในเวเนซุเอลาเดี๋ยวนี้นะแต่งงานเนี่ยเขาให้บ้านเลยนะให้ที่อยู่อาศัยกับกับกับคู่บ่าวสาวเลย
คือคือที่
เนี่ยทั้งหมดมันมีรายได้เยอะ
ที่อเมริการัฐบาลอเมริกันหนุนรัฐบาลนี้ก็เพราะน้ำมันนี่เอง
นี่เอง
ใช่เรื่องนี้เรื่องหลักครับ
ไม่ใช่ไหมแล้วตอนน้ำท่วมจำได้ไหมเชฟรอนเอาเงินไปบริจาคให้รัฐบาลจำได้ป่ะจำได้ป่ะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ใช่
เรื่องนี้ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์จากน้ำมันนะจากทรัพยากรอื่นแล้วก็จาก
ไอ้อุตภเปาฐานทัพอุตภเปาเนี่ย
ฐานทัพ ฐานทัพที่จะเข้ามานะ อเมริกาไม่มีทางจะอีออกรัฐบาลนี้ได้หรอก
เออ
เพราะคุณใช้มาตรฐานคุณใช้มาตรฐานยูเครนมาตรฐานบังกลาเทศ
เออ
มาตรฐานอียิปต์หรือมาตรฐานอะไรอ่ะปากีสถาน
อืม
มาตรฐานเมืองไทยต่างกันเยอะเลยนี่
โอ้
ใช่ไหมยูเครนคุณว่าอีกแบบหนึ่ง
เออ
เมืองไทยคุณว่าอีกแบบหนึ่ง
บังคลาเทศอีกแบบ
บังกลาเทศคุณว่าอีกแบบหนึ่งปากีสถานคุณว่าอีกแบบหนึ่งอียิปต์คุณว่าอีกแบบหนึ่งเฮ้ยตกลงมาตรฐานคุณคืออะไรเนี่ยอ๋อมาตรฐานของเราคือผลประโยชน์ของอเมริกันเป็นตัวตั้งครับ
ใช่ค่ะ คือเราไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าเขาจะแหมจะไม่นู่นไม่
อืม
ไม่มี
นั่นอะไรกับเรา คือเขาทำแบบนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศเขา
ของชาติเขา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 เอาประชาชนประชาติเขาเป็นตัว
นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรา ค่ะ
เป็นตัว
ตั้ง
ใช่
ใช่
ตั้ง
อืม
แต่เราเนี่ยนักการเมืองหรือผู้บริหารเนี่ยไม่คิดถึงว่าเอาประชาชนคนไทยเป็นตัวตั้งเลย
คือตอนยูเครนเนี่ยนะ มันด่ารัฐบาลยูเครนหาว่า ปราบปรามประชาชน
ค่ะ
แต่ในเมืองไทยมันหาว่ามวลชนไทยเนี่ยมันมันชมรัฐบาลไทยว่าไม่ใช้ความรุนแรงใช้ความอดกลั้นเต็มที่
เออ
มันจะบ้าเปล่า
ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวจะไม่ได้ตอบคำถามใช่ค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ตอบคำถาม
ยังไม่ได้พูดเรื่องอเมริกาเลยเอออ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไป
เรื่องเรื่องน้ำมันไว้พูดกันอีกยาว
ค่ะเรื่องปฏิรูปพลังงานนี่เป็นเรื่องอีกยาว แล้วก็อย่ามาบอกแล้วก็อย่ามาหาว่าเอ๊ะทำไม เอส ที วี ถึงได้พูดว่ากปปสไม่อย่างโน้นไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้
เพราะสิ่งที่เราพูดเนี่ยพูดมาหลายปีแล้วครับเรื่องพลังงานเนี่ยแล้วก็ยังคงต้องพูดอยู่
ค่ะใช่ ใช่
ไม่ใช่เพิ่งมาพูดตอนนี้นะ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วผมพูดตรงๆนะถ้าใครคิดพูดแบบคุณจิ
ค่ะ
ผมบอกเลยเราต้องพูดด้วย
ยิ่งต้องพูดหนักขึ้น
เราเนี่ยต้องพูดเพราะนี่คือสิ่งที่คนไทยผลประโยชน์คนไทย
ค่ะ
เหตุที่เราต้องพูดเพราะทำไมปปปกปปสไม่พูด
ใช่ค่ะ
นี่คือ คำถามที่เราต้องกลับไป
ค่ะ เดี๋ยวจะไปที่คำถามที่ถามกันเยอะจากที่อเมริกาแล้วรวมถึงพี่น้องคนไทยที่บ้านเมืองเราเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่เห็นบอกว่าที่ราชบุรีเขาจะพากันไปปิดศาลากลางจังหวัดราชบุรี <laughs> คือไม่ใช่แต่เฉพาะภาคใต้นะคะ เขาก็เลยบอกบอกว่าชาวราชบุรีเนี่ยไปกันที่ศาลากลางเลยนัดพบเจอกันที่หน้าศาลากลาง นั่นก็คือไปหยุดยั้งการทำงานของราชการที่จะรับใช้ระบอบทักษิณ
มันมีข่าวมีข่าวที่จะเตือนบรรดาแกนนำทั้งหลายแหล่ของ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทีมไหนก็แล้วแต่ คือตำรวจเข้าประชุมกันเมื่อวันสองวันก่อนนี้แล้วเขาจะใช้แผนจับกุมแกนนำให้เสร็จภายในวันที่สอง
ก่อนวันที่สอง
ก่อนวันที่สองและก่อนที่เขาจะทำก็คือจะใช้มวลชนไอ้แกไอ้ผู้ไอ้พวกฝ่ายหญิงของเขานี่แหละแทรกซึมเข้ามาในกลุ่มของ
ผู้มวลชน
มวลชน
ชน
แล้วก็ใช้ปล่อยควัน ปล่อยควันพรางตา
ให้เกิดมามั่วชุลมุน
อาจจะใช้ยี่สิบสามสิบคนแล้วเกิดพังควันพรางตาแล้วก็ส่งหน่วยจู่โจมเข้าไปรวบตัวแกนนำนะอันนี้คือวิธีที่เขาจะทำก็คือบางครั้งไอ้ใช้ไอ้ แบบ stun grenade อ่ะคือไอ้ไอ้ระเบิดให้คนมากระเทือนเตือนระเบิดควันด้วย
ควันอะควัน ระเบิดควัน แต่มีเสียงด้วยนะ
แล้วมีเสียงให้คนตะลึงด้วยแล้วก็ใช้
เออตกใจ
หน่วยจู่โจมเข้าไปจับตัว จะโรยตัวลงมาหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเขาจะใช้วิธีนี้แหละใช้ผู้หญิงตำรวจผู้หญิงปะปนไปอยู่กับมวลชนแล้วปล่อยควันให้พรางตาเข้าไปแล้วคนเข้าไปจับกลุ่มฉะนั้นคุณสุเทพที่เดินเดินไปเนี่ยนะ
ระวังเหอะ
วันนี้มีการกันเยอะ แล้วก็ไอ้ประเภทเขาว่ายื่นเงินเข้ามาแล้วก็แหวกคนให้เข้าไปเอาผู้หญิงเข้ามาเยอะแยะมาโอ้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 คุณสุเทพนะระวังให้ดีว่าจะมี
เออ
พวกของตำรวจเสื้อแดงตำรวจหญิงเสื้อแดงมา ปะปนอยู่ด้วยแล้วรวบตัวเข้าไปเกิดลากไปซอกตึกขึ้นไปแล้วก็พาขึ้นไปชั้นบนปุ๊บฮอมาแล้วปุ๊บบูเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลย
อย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้จินตนาการนะคะโอกาสเกิดขึ้นได้
เขาทำได้ เขาบอกอย่างนี้
ไม่ได้เป็นไปได้
อ๋อค่ะ
ตำรวจเข้าไปชุมกันเขาบอกว่าทุกคนห้ามเปิดเทปห้ามอัดเทปแต่ก็มีคนหนึ่งเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้
อืม
แล้วก็อัดเทปไว้
อืม
อืม
แล้วก็มาถ่ายทอดให้พวกเดียวกันฟังบอกว่าเนี่ยตำรวจกำลังวางแผนชั่วร้ายอยู่ นี่เป็นหนึ่งในระดับสูงระดับพันเอกขึ้นไปเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ว่านี่คือการวางแผนของตำรวจที่ต้องจัดการให้ได้ก่อนวันที่สองก่อนวันเลือกตั้ง
จบก่อนวันที่สอง
อ่าจบวันที่สอง
อืม ก็คือสองกุมภาคือวันเลือกตั้ง
อืม
นะคะ
อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเฉยๆนะแต่ใครจะจบใครอีกเรื่องหนึ่ง
เอาละ ค่ะ วันนี้คุณสุเทพจะไปย่านถนนจันทร์นะคะไปทางสีลมสาทรย่านนั้นนะคะเชิญ
ไปแล้ว
ถ้างั้นผมเติมทีเดียววันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ แอล เอ นะครับจะมีการชุมนุมที่กงหน้ากงสุล ของเราเนี่ย
ค่ะ
คนไทยจะไปร่วมชุมนุมกันที่นั่นเพราะงั้นเนี่ยก็เชิญชวนออกไปด้วย
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปคำถามขออนุญาตพักกันก่อนเลยดีกว่า
ได้
ได้ครับ
นะคะกลับมาจะได้ว่าคำถามกันต่อเนื่องยาวไป
เข้าเรื่องอเมริกาหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าเลย
อืม
<laughs> ค่ะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ